จ้าพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าก่อน
สั่งคอนเทนต์แล้ว
สวัสดีตอนเช้าลาเราเลยเด้อสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้า พี่เวลซี่ทำอะไรเนี่ย
ว้ายเงินเหี่ยวโอ้ย
เฮ้
โอ้ยมึงนี้แม่เงินเฮ็ดจังไดเงินเหี่ยวจะว่าเขาเนี่ยไม่ยัดใส่เขาเองเนี่ย
เอาบ่อยากได้บ่นี่ อยากได้บ่
เงินเหี่ยวของเขาอยู่บ่ล่ะ
คุณแม่เพิ่นฝากมากินทานนำ
อ้าว
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นฝากเพิ่นบอกว่าจังไหนก่อน
ฮะ
เพิ่นบอกว่าจังไหนก่อน
อ๋อมากินข้าวแล้วจ้า
โอ้ยบอแมนเพื่อนฝากให้เป็นกำลังแรงใจ
อ้าว
ก็เล่นไงแต่ทำตาไทยสุดไหมไม่ให้บุญแจกเข่ามันบอก
บอบอ
อย่าอย่าเรียนจริงอันผมเรียนมาดิ
มานะ ฮะ ให้บุญแจกเข่าบ่
ว้าย
เอาเอามาเอามาเอามาเอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เล่นใหญ่ได้ลมอีหลี
ลุกขึ้นไปเลิกคิวนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
แม่แม่น้องมานะนะคะ ขอบคุณนะคะ
เออ
เออ
บ่ได้เล่นใหญ่ได้ลมอีหลีบ่
ไก่ไก่เฮ็ดมันเป็นสมจริงเนาะ
เอ้ ย
ไม่รู้ว่ากรีดตาเรื่องอะไรอยู่
นั่งนากีตานั่งมันดีกับปาก
โอ้ยเป็นยังล่ะ
นั่งมันดีกับปาก
แต่เมื่อกี้ตาคือฝันทันที
มันคิดว่าได้ดอกยังคิดจัดไปหนึ่งยังไม่ได้ดอก
แต่งเล็ก
เมื่อเมื่อวานนี่ มาฮอดนี่แต่แปดโมงนี่เลยแล่นหารีสอร์ท
ๆ ไม่มี เอาผมอยู่นี่เองนะ
ตรงไหน
เอ่อสี่แยกไฟแดงก่อนสี่แยกไฟแดง
ทางเขานู่นเหรอ มันอันนั้นมันเต็ม
ไก่
สิบกว่าสิบกว่านาทีนี่เหรอมั้ง
เหลือแต่ของพัดลม ก็เหลือแต่ของพัดลมมันบอก
นี่นั่นเหรอไม่รู้มันเต็มเล่าอันก็เลย
ก็สิใกล้พูด
ไปหาแล้วอยู่
เห็นว่ากระได
อันนี้
ขึ้นแพร่มาแรกเอานานี่ละน้อย
ได้เลยเออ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 
มาหนาไว้ไปไปนอนมันเปื้อนหมอนเขาไปดิ
อ้าวนี่เลยจักนอนจักเสร็จไปไปเหมือนแบบพวกรีสอร์ทบางอันนี้เนาะรีสอร์ทหรือเป็นแบบแนวสไตล์โรงแรมหมอนเขาหรือผ่าเช็ดตัวเขาเอาไปเช็ดนี่ถือปั๊บเทื่อละสองร้อย
ข้าวไหนเนี่ยสรุปว่าอันตำบักหุ่งฉันก็เลยบริกินตำบักหุ่งนี่จักแลนไปใส่
เนี่ยง
ตำบักหุ่ง
ขึ้นฟ้า
เอาชากันคือลูกเขาติ
ฉากไหนฉากหาน่ะ
เออ
ขึ้นแล้วเนาะ
แล่นไปไหน
ขึ้นไปเล่นหลินซื่อๆนี่ถ้าตอนขึ้นไป
คือไปแล่นแล้วก็ลงมาวะ
ไปแล้วนะพี่บิวตี้ ไปแล้วเก็บเงินดีๆ
เอาชุดไปน้ำติ
เกะกะเกะกะไปไปไปเกะกะ
เกะกะเกะกะเอาแม่เขาบอกให้เจ้าสั้น
แต่ว่าบ่พูดกับจะได้ใช่ไหมคะ
เอาเอาทูทูนี่ไปนั่งใน
เอามานะเขาบ่ได้ทายกี่ไทยเอ้ยเพราะว่ามันสัญญาณบ่มี
ตายตายกันยังไปทางแม่
เมื่อคืนนี่เล่นยาก
จะบอกไว้ว่ามื้อคืนนี่รับข้ามือเลย
เออ ให้แม่ปีอันส่วนอยู่ว่าซั่น
เอา
ได้ยินบ่
คือบ่คือคือบ่คือกับผู้เมื่อคืน
เออบ่คือดอก
ผู้เมื่อคืนคือแบบ
พอตะลงจากสเออจากสองมาคือมิดจัดเลย
ผู้ใดนี่
มันมีเสียงวะแม่
มันบ่มีเสียงมันมีแต่ลมเห็นบ่แม่ลูกแม่น
มันเป็นหยัง
ปีแล้วส่วนขึ้นไอ้แม่ปีแล้วร้อง
เอาเอาซอยบ่ซอยบ่ค่อยๆค่อยๆ
มีแต่น่ากินไหมเนี่ยไอ้ถุงแล้วเหมือนของผมของแสบ
ยังเห็นแล้วโพดจะกินปลาข้ออยู่
อยาก
ได้แล้ววะฟาดคือจับแท้
บ่อยากเลยบ่มากินอันนี้จะกินหยังดอก อันเนี้ย
เออเดี๋ยวมานาว่าอยากกินนี่มานาอยากกินอย่างนี้
อันอันหยัง
แม่
ถือลูกท้อแหมแต่มันบ่ให้ได้สุกเลยมันนี่
บอลี่คือสอนนี่แม่พูดถึงอะไร
คือหมักกระเบา
โอ้ย
แม่
อยากกินหมักกระเบา
บ่อยากแม่แต่ว่าก็อ้าปากแล้วน้ำอยู่นี่แม่
เออบ่ได้พอคลิปหรอก
นี่แม่
อย่าเพึ่งอย่าเพึ่งเก็บของก่อนแม่เอ้ยก็ออกไปห้างเอาบ่แม่น
หึออกเหรอ ออกก็สิบ่ออกทางเก่านี่ไป โอ้อาจูเพิ่นจะจอดรถญี่ปุ่นเนาะเฮาก็สิบ่ออกอยู่บ่ได้จังได
อันไหนอันนั้นมันออกไปทางไหนมันก็ทางอยู่บ่แม่นติไปอยู่ขโมยบ้าน
ออกไปทางนี้แล้วมันไง ออกไปก็ฮอด
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไปงานเลยบ่
เช่นกันครับ
ไปงานเลยบ่
นอนที่งานแถวงานเลยเจอกันที่หรอกมั้งโรงแรมอยู่ไกลกัน
โอเค
เจอกัน
ไปนอนไหน
ยังไม่รู้
ยังบ่มี ยังบ่มี
ไกลงานละสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไปเราก็เดินทาง เออโอ้ย
ไก่เอจะหมด โอ้รถคือเปื่อนคือเออแต่อยากล้างรถละ
โอ้ยบ่เปื้อนจังไดเนี่ยหมอกตกแล้วก็ถึกฝุ่นเนาะ
ขนมอีหยังอันนี้มันมันเป็นจั่งใดมันบดเสียบ่วะ
ขนมปังก็บ่เสียจัง
อีแม่เพิ่นเอามาให้
เมื่อคืนมีแต่คนจมเน็ต
จม
บ่อันบ่พื้นไอ้นี่วะในวงเน็ตมีแต่คนเล่นบ่ได้บ่ได้อัปเดตอะ
ของเราคือเล่นได้ สวัสดีตอนเช้าครับ
ของเราได้อยู่
สวัสดีตอนเช้า พี่เวลกี้ทำอะไรเนี่ย
มาแกล้งพี่สาวกัน
นี่
ไม่อยากใส่เขาเองเนี่ย อยากได้บ่นี่ อยากได้บ่คุณแม่เพิ่นฝากมากินทานนำโอ้ยบ่แม่นเพิ่นฝากเพิ่นบอกว่าจังไดก่อน
แม่นอยู่บ่นี่ถูกบ่นี่
เพิ่นบอกว่าจังไดก่อนโอ้ยบ่แม่นเพิ่นฝากให้เป็นกำลังแรงใจ
อืม
คือเล่นไงแต่สตาร์ไทยซื้อไหม
ตัดคลิปมันมันทำมันยาวผมมันสิบ่ขึ้นฟีด
ปูตังบ่ได้ มันอันนี้ เดี๋ยวมันจะล็อก
เพิ่นบอกว่าจังไดก่อนโอ้ยบ่แม่นเพิ่นฝากให้เป็นกำลังแรงใจ
สากล่มก็ล่มลงคักล่มลงเนี่ย
เพิ่นฝากมากินทานนำ
เดี๋ยวไก่ครบแล้วป้าเบิ่งในเขาเพิ่นล่มเบิดเนาะล่มจังสิเกี่ยวขึ้นยากแล้ว นี่แหละอันจุดพลุมาจุดอยู่หม้องนี้แหละพี่น้องบ่ให้รถสั่นได้จั่งใดมันเป็นพลุใหญ่เนาะ
ใส่น้ออยู่ใส่น้อเฮ็ดอิหยังวะ มาแกล้งพี่สาวกัน
ถือกล่องมาแล้ว เรียงมาแล้ว
เพิ่นเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
อะตะ
นี่แหละจะไปแล้ว ครบแล้วพี่น้อง ใส่คลิปนี้แค่กสิฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้าเดี๋ยวพากันออกเดินทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ